รับซื้อเหรียญห้าสิบสตางค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหรียญที่มีราคาเป็นปีพศอะไรและมีรูปแบบเพิ่มเติมอื่นอีกหรือไม่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมจะนำนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมและจะประกาศรับซื้อในคลิปนี้ด้วยเลยนะครับ นั่นคือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับในตลับอของค่ายสยามคอยนี้นะครับผม นี่คือนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับบล็อกที่อยู่ในแผงเหรียญนะครับผมนี่ครับ บล็อกนี้นะครับเป็นบล็อกแผงนะครับเล่นหากันจะราคาสูงกว่าบล็อกธรรมดานะครับและเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบนี้นะครับก็เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ที่นะครับนักสะสมในวงการต่างนะครับที่จะหามาครอบครองและสะสมเนื่องจากว่าผลิตน้อยมากครับ เอฟ ซี นะครับตามข้อมูลนะครับว่าผลิตนะครับแค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับนี่คือนะครับเหรียญที่มีความสวยงามมากนะครับบล็อกแผงจะมีลักษณะและนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งไม่เหมือนกับบล็อกนะครับธรรมดานะครับหรือเหรียญที่อยู่ในถุงนะครับผมโดยนะครับถ้าสังเกตให้ดีนะครับผิวนะครับของเหรียญจะออกนะครับใสๆวาวๆนะครับและก็มีนะครับ เป็นคล้ายๆกับนะครับ กึ่งนะครับกึ่งขัดเงานะครับจะพูดว่านะครับเป็นขัดเงาทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ใช่นะครับก็จะเอาออกประมาณนะครับมีสีผิวนะครับคล้ายๆกับเป็นเหรียญขัดเงานะครับนี่นะครับผมนะครับ ผิวจะต่างกันนะครับอ่านี่นะครับนี่คือนะครับสิ่งมหัศจรรย์และ สิ่งที่มีความพิเศษนะครับซึ่งคนที่นะครับอ่าในอ่าซึ่งคนที่คิดค้นและก็ออกแบบนะครับทำให้เหรียญมีความต่างกันนั่นเองระหว่างสองบล็อกครับ เอฟ ซี ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปนานแล้วช่วงนั้นที่มีการค้นพบโดยอาจารย์เจมส์สยามคอย เอฟ ซี ครับใครมีเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแบบนี้นะครับผมนี่แหละครับผมสามสิบแบบนี้นะครับ ใครมีนะครับถ้าสภาพนะครับผ่านใช้งานนะครับทั่วไปนะครับผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าใครมีนะครับสภาพสวยๆนะครับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อเหรียญละ สองหมื่น บาทครับ เอฟ ซี ใครมีนะครับติดต่อได้ที่ คิว อาร์ Code นะครับเดี๋ยวจะผมผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะครับบนจอนี้นะครับ เอฟ ซี ก็นะครับสแกนนะครับแล้วก็นะครับส่งรูปมาประเมินราคากับผมต่อไปนั่นเองนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ